เล่นด่านหอคอยชั้นที่ห้าสิบครับผม ซึ่งบอกเลยว่าโคตรรันทดเลยชั้นที่ห้าสิบเนี่ย คือผมแบบเล่นตั้งนาน โอเค นั้นเราจะไปเล่นกันดีกว่า Let's go ก็ก่อนจะไปเล่นก็ฝากกดติดตามด้วย ไปเลย ซึ่งไอ้ชั้นที่ห้าสิบเนี่ย เราก็จะเจอบอสเป็นยูริว ซึ่งมันมีเลือดเป็นล้านนะครับผม แล้วก็ถึกมากๆ แถมตีแรงด้วยนะ แต่ปัญหามันคือลูกน้องอะ ลูกน้องมันเถื่อนมาก โอเคเข้าเลย คืออันนี้นะ ถ้าชนะเราจะได้ตั๋วแรสามใบ แล้วเซตที่แนะนำคือเซตนี้เลย ไอ้ด่านเนี้ย โอ้โห บอกเลยผมโคตรแบบลานทดเลยอะคือเล่นตั้งนาน มาแล้วยูริว เออ ยูริวก็จะมี damage ที่ประมาณ ถ้าจำได้นะ ผมว่าสามหมื่น damage ที่ประมาณสามหมื่นได้ คนพูดถูกไหม damage สามหมื่นจริงไหม หรือว่าสองหมื่นอะคือมัน โอเค เดี๋ยวไม่ spoil โอเค ไปเลยแล้วลูกแก้ว ตบบอสทีเดียวเด้งอะบอกเลย บอสโดนเด้งนี่คือแบบ โคตรโคตรลุ้นตอนบอสเด้งนี่แหละ มันเด้งแล้วมันลุ้นมากเลยอะโอเค ลูกน้องมาแล้ว ไปเลยแมวโจรขโมย ผมเรียกชื่อโอ้ครับ ผมเรียกชื่อมันถูกไหมครับ ไอแมวโจรเนี่ย คือมันชื่อโจรขโมยจริงไหม โอเค ไปเลย เชื่อไหม ตาย โจรขโมยเลือดแค่หมื่นเดียว อ่ะ ตาย แล้วก็ปล่อยจะรอปล่อย sniper หน้าฐานเลยอะเตรียมตัวนะ พอบอสไปกันไง ปล่อยไป โอเค ปล่อยมาแล้ว ก็ขออภัยนะผมผมพากเพราะผมมาพากหลังไมค์นะครับ คือผมไม่อยากที่จะมาพากตอนในคลิปตอนมาหายนะ มันยากแล้วมันก็ทำยากด้วยเพราะไม่ค่อยมีเวลาตัดด้วยซ้ำโอเคไปเลยแมวคู่หูคู่หาหายสะพัง slow ไป ก็อาจจะไม่ค่อยมีอรรถรสในการรับชมเท่าไหร่นะครับ โอเค ตีเลย sniper อือหือตีผิดตัวนะฮะโอเคกระรอกเวนมาละ slow โอเคสวยเคนแคนฆ่ากระรอกแล้วก็ sniper ผลักนั่นแหละ เดี๋ยว ให้คู่หูคู่หาตบไม่ทัน โอ้ย surge ไง surge โคตรแรงครับผม เคนแคนไม่ได้ตีอีกนะลูกแก้วไป slow โอ้โหสายพังไม่ slow ไม่เป็นไร ลูกแก้ว slow นานกว่าสายพังนิดนิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งไปเลย คู่หูคู่หาเอาไปไปสายพังสไม่ดี sniper สวย ลิ้นผ่านอีกแล้ว โอเค โจรจัดการสวยได้เงิน โจรตีบอสหนึ่งที อืม แล้วคู่หูนะคู่หาก็ไม่โดน surge โอ้สุดยอดเลยคู่หูคู่หา slow ไป slow ไปตี slow ด้วย อืมหมามาแล้ว ไอหมาเวนแล้วจะเอาโอกาสปล่อยมารถไฟที่ไหนนี้ จะได้ปล่อยใส่บอสไปกับหมา โอเคเตรียมเตรียมตัวปล่อยเลย อืมหมาเวนเด้งทันที โอ้โหเผาหน้ากูอีก รถไฟเลยตัวนี้ นี่แหละ ได้ตังค์มาครึ่งนึงแคนแคนโอ้โหน้องแบ็คด้วย เอ้ยเดี๋ยวรถไฟ นั่นแหละนี่คือการโจมตีด้วยอย่างที อ่าโอเคงั้นก็ไป surge หน้าเสือพังกับ sniper นะ คือบอกเลยสองตัวนี้โดน surge นี่คือจบ และคือจะไม่มีใครมากันในผมอีกแล้ว โอเค กันเลยไปเลยลูกแก้วผลักไป โอ้กระลอกมาแล้ว อันนี้แหละความเอฟไอได้จริง sniper ผลักไป แล้วก็เตรียมตัวไปไปรถไฟ ฮึมทุกคนเมื่อกี้โคตรเจ๋งเลย มันทะลุ ทะลุกระลอกไปเฉยเลย แล้วก็ไปโดนบอสเต็มๆ แต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นว่าบอสเด้งไหม ทุกคนไม่ได้นะ เมื่อกี้บอสเด้งใหม่ตอนรถไฟไฟอ่ะ <laughs> คือโคตรเจ๋งเลย โอเคมาแล้วมาละมามาละ ให้คู่หูคู่ฮาต่อต่อเรื่อยๆนะ คือเซตนี้นะ ผมบอกตรงนะ เซตนี้ผมไม่ได้คิดเอง มีน้องบอกคนนึงบอกมานะ เฮ้ยแต่ผมจะไม่บอกว่าเป็นใครหรอก เข้าไปความลับ <laughs> โอเค คู่หูคู่ฮาไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยปล่อยรถไฟตอนที่มีลูกน้องมาผมจะให้ไฟหาตังค์ให้ อืม โอเครถไฟไปเลย โอ้โห ตายพอดีด้วย อืม ตายคิดแค่ก็ตายตาม โอเค ปล่อย sniper sniper จากการไหนได้ลูกก็นั่นแหละผลักไปไซพัง slow ตาม นี่แหละ combo ที่ดีที่สุดในเกม ผลักซ้ำ คู่ฮาจัดการ โอ้โหไซพังไม่ slow โอเค แม่งตายหมดเลย อือหือ ตายหมดเลยกระลอกมาอีกแล้ว นี่ไง โดนลูกน้อง แม่ง <laughs> ขาด เมื่อกี้ขาดทุนยับเลย โอเค slow ไปก่อน เดี๋ยวมันเดินมาแล้วคือจบ ประเด็นคือไม่ได้ตีไซพังแคนไม่ได้ตีบอส เดี๋ยวจะหาจังหวะปล่อยรถไฟไปกัน โอ้โห เรียบร้อยเลย นี่ไง slow ไปเองไง โอเคกันรถไฟยังจะมาใช่ไหม เตรียมตัวเลย รถไฟไปเลย นี่ไง เด้งจริงๆอันนี้ เด้งต่อหน้าเลย <laughs> โอเค จัดการทุกคน ตีมัน ตบหน้ามันให้หน่อยดิ และด่านนี้คงจะตึงมือและอาจจะคลิปนานนะ ก็ถือว่ามีอรรถรสในการรับชมเนี่ยนะ คอนเทนต์ต้องดีเป็นอันดับหนึ่ง <laughs> พูดถึงพัน sub แล้ว เดี๋ยวสมัคร TrueMoney ก่อน โอ้โห ตีไม่โดน นี่ไงโดนเต็มๆ แล้วโดน curse ด้วย ประเด็น นี่ไงเด้งด้วย เป็นไง สุดยอดไหมทุกคน เมื่อกี้เด้งด้วย เด้งต่อหน้าเลย <laughs> ไอเชี่ยเมื่อกี้แม่งเด้งเลย โอ้โห ตายเหมือนกัน โอ้ ปิ้วหนึ่งที ทีแคนตบ ไม่โดน โอเค slow ไป ตามด้วยแมวโจรกับคู่หูคู่หาเรื่อยๆ รถไฟดึงตัวรถไฟเลย ไปรถไฟ โดนบอสด้วยเอออ๋อจะได้ตังค์ไหมเนี่ย รถไฟหาตังค์ดีอือหือโดนผิดตัวไอแมวแก้ว ไอแมวแก้วแม่งหาผิดตัว โดนบอสแคนแคนสวย เออ ตายด้วย คู่หูคู่หายังอยู่ แล้วก็แคนแคนกับคู่หูคู่แคนแคน เฮ้ย สามรอบแล้วเนี่ยแคนแคนถึกมาก นี่แหละ สมกับที่อัพทาเลนตันทุกอย่าง โอเค ตามด้วยรถไฟไป นี่ไง เด้งหนึ่งที <laughs> รถไฟนี่คือแบบตัวแบกขนาดนี้ สามารถผลักบอสแล้วก็มีกระรอกเวนมาขัดจังหวะเป็นเป็นช่วงเป็นตอน โอเค สวย คิดแค่โอ้ เซิร์ชเผาหน้า เด้งอีกที อ่าโอเค โอเค เคลียร์ไอ้เจ้าลูกกระจอกก่อน ไม่โดนด้วย โอเค ลูกกระจอกมาเรื่อยๆไม่หยุดเลย รถไฟผลักไป นี่รถไฟโดน curse ด้วย อืม curse หนักเลยนะด่านนี้ โอเค หาตังมาสวย มาเรื่อยๆตายก็ได้ตัง เออ ไปกระจก เออโอเคแคนแคนอืมตีไปตัวกระจก ไปตีกระลอกเลยอีกน่ารำคาญมากไอ้พวกเนี้ยแต่มันมาฟาร์มตังก็ดีนะมาให้ฟาร์มตังเรื่อยๆโอเคแคนแคนตายไป รถไฟชนสวย นะฮะบอกเลยมีโอกาสที่แล้วไฟจะทะลุบอสไปเลยนะแต่มันมีน้อยมากเลยอะ เฮ้ชนหนึ่งทีอ้อเกือบละ เวลาโจรหาตังค์ให้หน่อยดิไม่ตี โจรโอเคได้ตังค์ขึ้นมา อืมแคนแคนกระจก นี่ไง ถามมิงโคตรแย่ <laughs> ขี้แคนไม่ตีตีไป ไปทุกคนบอสตียิงทีแล้วโอเคเยี่ยมมาก หมามึงตายนะวันนี้ เรียบร้อย โอ้เกือบโดนเผาด้วย sniper ผักอือหืออย่างสวย หูฮาสวยโอเค slow ไป อย่าให้มันดันมาได้ด่านนี้มันดันมาได้คือจบ รถไฟ นั่นแหละ โอเคได้ตังค์มาแล้วปล่อยไซพังกับ sniper ไปเรื่อยๆด่านนี้คือพยายามให้ พยายาม stack พวกนี้ให้ก่อนนะคือดูเหมือนง่ายๆใช่ไหมพวกคุณดูเวลาที่ผมเล่นดิ มันเกือบสิบสี่นาทีแต่อาจจะมีการสุ่มกาชาท้ายคลิปนะ ก็มีแค่นี้แหละ คลิปก็ไม่มีอะไรมากแค่สุ่มกาชาท้ายคลิป ว่ามันจะอะไรไหม คือผมหวังว่ามันจะ drop เออ Dark Cat ลีนะ <laughs> แต่มันก็ไม่เคย drop สักที ตัวอะไรสามใบ ไม่ได้อะไรก็ไม่แปลกใจโอเคโดนที แม่แก้วไป โอเค จัดการเลยแม่แก้วอืมเด้งแล้วตายหมดเลย โอเคฆ่าอะไรเลยกันพวกเดี๋ยวมันดันมาได้โอเค แย่แล้วแย่แล้ว อือหือดันเกือบถึงไซพังกับ sniper แล้วไง รถไฟไป นี่หมาตายด้วยอืมอืมเผาเรียบไปให้ตายเถอะ โอ้โหเผาเรียบทุกคน เฮ้ย slow ก่อน อืมกระรอกเป็น slow ชิบหายละเฮ้ยคิดแคนโอเคสวยเกือบแล้วอันนี้เกือบจริง เออโดนแล้วแคนกูตายตาม คู่หูฮาเรื่อยๆอย่างนี้นี่เด้งทันทีเป็นไงแคนแคนตัวเอ่อตัวอะไรวะตัวตัวสนับสนุน หรือตัวทำ damage วะ damage ผมรู้แค่ว่ารถไฟ damage นะ ตัวอื่นนี่คือเป็นแค่ เป็นแค่ตัวแบบทำ damage แล้วก็ combo บางตัวก็คือไอแมวโจกับยีราฟเนี่ย combo มันเรียกยีราฟไหมหรือมันคือสิงตัวเล็กอะ เออชิปเกียร์ไซพังกับ slow โดนไหมไม่โดนโอเค รถไฟไปชนกระรอกเลยนั่นแหละ กระรอกตายก็ชนะมันเด้งทีไปเลยบอสมึงตายในดอกนี้ โอเคเคนแคนไป นี่โอ้โหไฟตายด้วย อือฮึ แย่แล้วแย่แล้ว โอเคเราไปเคนแคนตีอย่างทีคู่หูฮาก็ตีได้เหมือนกันแต่ก็ตายหมด รถไฟเป็นตัวออกลงเลย แต่ให้แมวแก้วชนก่อนนั่นไงไปรถไฟมาละจัดการเลย นี่ไงทะลุบอสเป็นไงสุดยอดมากทุกคน เมื่อกี้โคตรเจ๋งเลย รถไฟทะลุบอสไปโดนฐาน รถไฟก็เอาเรื่องขนาดนี้ ตีแรงเอ้ยชิบหายแล้วโอ้โห sniper โอ้เกือบเลย sniper ตู โอเค ต้องปล่อยทุกตัวจังหวะนี้มันกันไม่อยู่การลอกเวน <laughs> โอเคชน ชนสวยกระลอกตาย แล้วก็แมวแก้วไป แต่อย่าโดน curse ขอร้องอย่าโดน curse อย่าเชียว curse อย่าอืมโดนเต็มๆไม่ทิ้งโดนหมานะ ถ้าบอสโดนมันจะเป็นสิบวิเลย แต่นี่น่าจะ curse ไม่น่าจะแบบไม่กี่วิเอ้ยหรือว่าโดนบอสวะช่างเถอะ รถไฟเตรียมตัวออกลงได้เลย มาแล้วเด้งหนึ่งทีใกล้ตายแล้วบอสนี่ เดี๋ยวก็ตายแล้วบอสอืมวันนี้จะได้ยูริวมาครอบครองแล้วยูริวนี่คือของโคตรดี โอเคไปเลยแมวคู่หูฮากระจกไปเคนแคนไป จัดการเลย นี่ไม่โดนด้วย โอ้โห sniper ขัดได้ดีมากอือหือเคนแคน รถไฟ ไปจัดการมันลูกพ่ออืมโดนบอสขอบคุณ และไม่ได้ตังค์ประเด็น คู่หูคู่หาทำให้ผมผิดเต็มเป็นพิษ อือฮึ พิษจริงเฮ้ยอย่าโดนอย่าโดน sniper โอเค sniper ยิงทะลุบอยิงทะลุกระรอกได้ ใส่กระรอกเด้งพอดี นั่นแหละ แต่ไม่ตายสักทีโอ้ยบอสถึกเกิน อืมน่าจะใกล้ตายละบอสอะคือมันเด้งมาระยะหนึ่งนะโอ้ไม่มาตายละเอาไม่ตายอืมยิงบอส ปิ้ว เออปิ้วปิ้วรัวๆเลยโอเค slow ไปเรื่อยๆอย่าให้มันอย่าให้มันเดินมาได้ทุกคนไอ้บอสตัวเนี้ย ถ้ามันได้ตีนี่คือจบ ไลออนมินี่ไลออนไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะปล่อยเป็นตัวระยะแล้วกันคือน่าจะรอดอยู่นะบางตัวโอเคก็ลอกตายสวย นี่ไง slow เรื่อยๆรถไฟไป ไปแล้ว ตุ่งกระลอก <laughs> แม่งเนื้อจะโดนบอส โอเคเตรียมตัวปล่อยเอ่อแคนแคนไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยแมวคู่หูคู่หาไปเรื่อยๆคู่หูคู่หานี่คือดีมากเอามาเล่นด่านพวกเล็กๆนี่คือโคตรเหมาะ ถึงแม้มันจะ talent ไม่ไม่เต็มก็เถอะ ปิ้วเรื่อยๆเลยโอ้โหตายหมดด้วยประเด็นอ่าเด้งทีใกล้ตายแล้วบอส ดอกนี้ตัวเต็มๆไม่เป็นไร อ๋อรถไฟเข้าใกล้ไม่ได้ประเด็น อืม กระจกโดนอ่าโอเค ตายหมดเดี๋ยวจะรอปล่อยเป็นตัวราคาถูกไปเรื่อยๆ โอเคไปเลยทุกตัวของฉัน แมวจนไปเรื่อยๆนั่นแหละนี่แค่นาไปรถไฟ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  รถไฟมาแล้วโอเคลืมกดรถไฟไปละ นี่ slow ด้วย โอเคหาตังค์ได้สวย ด่านนี้เงินไม่ใช่เงินหมดห่วงละไปเลยยูเบอร์ ตายนั่นแหละตายแล้วว้าว ตอนนี้แล้วก็ดีใจมากๆเลย ซึ่งเราต้องเล่นผ่านแต่นี่ก็แบบอืมรันทดเอาเรื่องนะนี่ ยูเบอร์นี่คือแม่งแทบไม่ใช้อะไรเลยจาก combo รถไฟไปเรื่อยๆเลยโอเค ชนะอย่าง easy และใสสะอาด ไม่รู้สะอาดจริงไหม เออ ต่อไปก็ทำการชนะแล้วก็เอาตัวทองมาให้ได้ และเราก็จะเปิดตัวทองก่อนปิดคลิปวิดีโอนี้ แต่ว่าเรื่องยูริวที่ผมจะเอาไปทำการ เอ่อ อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ เออนั่นแหละ เอาไปใช้ในคลิปวิดีโอหน้า ไม่ใช่วิดีโอนี้นะ อีกวิดีโอหนึ่ง <laughs> โอเค สุ่มตัวทองกัน ไม่น่าเอานี้หวังยูเบอร์นะ คือมันต้อง drop สักตัวแหละยูเบอร์อะ เฮ้ย ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ ซาลอนไม่เป็นไร เออบวกไว้ จะเอาไปเล่นดัน ไอ ดี ไอ ต่อไป เฮ้ยเพื่อน ขอเป็น Dark Carry ได้ไหม ขอให้เพื่อน Dark Carry มันก็ตัวอะไรก็ได้ ขาบอย ไม่ใช้ครับผมไม่ใช้เลยครับ โอ้ไม่ใช้อ่ะ มึง มึง มึงกลายเป็นขยายไปซะ เรียบร้อย โอเค ส่งไปอย่างที นี่ เรียบร้อย อืม เค็ม ไม่ ไม่บวก ด้วยด้วย มึงกลายเป็น เอ็น พี ไปซะ โอเค แล้วก็จะบอกว่าคลิปนี้ผมอัดไม่นานนะ โอเค บ๊ายบาย หายตัว ไปจริงนะ ได้ไหมมาแล้ว โอเค คลิปนี้อัดไม่นานแล้วไปได้หายตัว